ฮัลโหล สวัสดีครับกลับมากับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะครับ วันนี้ผมมีน้ำยาเคลือบไม้ 3 ตัวนะครับ อาจจะไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวนะครับ แต่เป็นตัวหนึ่งที่ผมมีอยู่นะครับ แล้วผมก็อยากจะลองเปรียบเทียบดูว่าแต่ละตัวเนี่ยนะครับให้ผิวเคลือบเป็นยังไง แล้วก็สีสันที่ออกมาบนไม้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เผื่อใครจะเอาไปพิจารณาตัดสินอะไรกันแล้วแต่ โอเค ตัวแรกผมมีของยี่ห้อ Alchemist นะครับ เป็น Satin Wax ตัวนี้ซื้อในเว็บ i2Mart แล้วก็ตัวนี้เป็น bager Teak Oil ก็ตัวนี้เป็นของ HED ผมไม่รู้ว่าหรือแปลว่า Head Head ที่แปลว่าทำของภาษาอีสานนะครับ Head Wood นะครับ Conditioner นะครับเป็น Denis Oil 2 ตัวนี้ได้มาจาก Shopee นะครับแล้วตัวนี้เนี่ยจากเว็บ i2Mart เดี๋ยวลิงก์ทั้ง 3 ตัวที่ผมจะลงไว้ที่ใต้คลิปนะครับทีนี้ผมจะทดลองยังไงนะครับ ผมก็มีเจ้าตัวกล่องไม้ตัวนี้นะครับ ที่ผมตอนรีวิวแคมป์ของเบสซี่ไป อันนี้ผมใช้เครื่องขัดกระดาษทรายแบบละเอียดนะครับ ขัดเรียบร้อยจนเนียนละเอียดเลยนะครับ ทั้ง 4 ด้าน ผมจะเอาแต่ละอันนะครับ ลงทีละด้าน แล้วผมก็จะเหลือไม้ไว้ 1 ด้าน ไม่ได้ลงน้ำมัน แล้วเดี๋ยวเรามาดูซิว่าแต่ละอันเนี่ยนะครับแตกต่างจากสีจริงเนี่ยขนาดไหนเนี่ยทุกตัวเห็นไหมครับไม้จะสีเดียวกันหมดเลยนะครับเพราะอันนี้ทำจากไม้แผ่นเดียวกันนะครับแล้วก็ตัดออกมาแล้วก็มาต่อแบบนี้ไม่มีได้เปรียบเสียเปรียบนะครับแล้วทุกตัวขัดลื่นปึ๊ดหมดเลย เดี๋ยวเราจะมาลองดูซิว่าเป็นยังไงนะครับ ทุกตัวผมจะใช้วิธีเดียวกันหมดก็คือใช้ผ้าแล้วผมก็จะทาไปตามลายไม้ทุกอันนะครับตามลายไม้แบบนี้นะครับผมใช้ตัว Satin Wax ตัวนี้นะครับก่อนอื่นเขย่าก่อนแล้วกันเพื่อให้มันเข้ากันอย่างดีที่สุดนะครับเดี๋ยวผมจะเขย่าทุกอันเลยเสร็จแล้วนะครับนี่ผ้าสะอาดนะครับผ้าไมโครไฟเบอร์อย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะนะชุบแล้วก็ปาดเข้าไปจะทำเหมือนกันทุกอันเลยผมพูดงี้ก่อนว่าแต่ละอันเนี่ยอาจจะมีวิธีการที่ต่างกันนะครับแต่ผมว่ารวมๆแล้วก็คือทาลงไปบนไม้ทาลงไปตามเส้นไม้อะไรประมาณนี้นะครับคล้ายๆกันหมดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ นะ นี่ นะครับแล้วผมก็ทาเข้าไปด้านนี้นะครับ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเนี่ยอย่างเงี้ย นะ นี่หนึ่งชั้นผมจะทาอีกทีนึงเอาชุ่มๆหน่อยแล้วกันนะเพื่อให้เห็นชัดๆนะครับ นี่นะชุ่มๆอย่างนี้นะครับ ปาบปาบปาบ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับนี่ผมจะลงให้ชุ่มแบบนี้เลย Alchemist Satin Wax นี่ทาลงไปจะเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวรอแห้งนะครับ ผมก็จะเขียนกำกับไว้เลยว่าตัวนี้คืออะไรนะครับ นะ Alchemist นะครับส่วนด้านนี้ผมจะใช้เป็น bager นะครับ นะเป็น bager นะครับแบบนี้ ต่อมาผมจะใช้ด้านนี้นะครับเมื่อกี้ Alchemist นี่ผมจะใช้ด้านนี้นะเป็น bager นะครับ เขย่าเหมือนกันนะครับเทอย่างนี้นะครับสีเนี่ยตัวมันจะสีอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ แต่เดี๋ยวดูซิว่าทามันจะเป็นยังไงนะครับนี่ bager นะครับ ปึ๊บเห็นไหมครับไม่ได้เข้มมากนะครับ แบบนี้ นะ อีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ชุ่มๆเลย นะครับ ปึ๊บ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  เห็นไหมครับซึมเร็วมากนี่ bager นะครับสองรอบเหมือนกันชุ่มๆนะครับแต่ตัวนี้ซึมเร็ว ต่อไป HED หรือ H นะครับ H นะครับเขย่าเหมือนกันอันนี้ไม่มีคู่มืออะไรเลยนะครับผมก็เดาๆเอาเหมือนกันนะเพราะเดี๋ยวเวลาใช้จริงผมก็น่าจะทำแบบนี้แหละเขย่าแล้วนะครับแกะมาปุ๊บอันนี้ผ้าเมื่อกี้เปลี่ยนผืนใหม่ปลายไม่เลอะไม่อะไรนะครับใช้วิธีเดียวกันเลยปั๊บ นี่นะแบบนี้นะ H H นะครับปั๊บ ปั๊บปั๊บ อีกทีนะครับ ชุ่มๆนะครับแบบนี้ ปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้นี่ก็ซึมเร็วเหมือนกันนะครับ อันนี้คือ H และเดี๋ยวผมจะปล่อยไว้10นาทีแล้วเดี๋ยวเรามาดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับโอเคนะครับนี่เกิน10นาทีเกินไปเยอะแล้วนะครับประมาณ 20-30 นาทีแล้วนะครับอันนี้คือไม้เปล่าๆนะครับนี่สีประมาณนี้ผมจะพลิกไปทางขวานะครับตัวนี้จะคือ Alchemist นะครับนี่ ดูนะ1 2 3ปึ๊บ เห็นไหมครับดูความแตกต่างนะ นี่ ปึ๊บ เห็นไหมครับตรงลายไม้เห็นไหมครับตรงลายที่เป็นลายไม้เนี่ยสีมันจะออกเห็นไหมครับสีมันจะออกขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมแต่ส่วนพื้นที่เป็นขาวๆมันก็ยังขาวอยู่นะเห็นไหมเนี่ยยังขาวอยู่เลยนะครับแต่ส่วนที่เป็นแบบ ลายไม้ชัดๆเนี่ยนะครับมันจะขึ้นสีนิดๆเห็นไหมสวยมากเนี่ยถ้าฝั่งนี้เห็นไหมครับตรงลายไม้เนี่ยจะเห็นเหมือนกันแต่ว่ามันจะยังเกินกับสีขาวนะครับแต่พอเป็น Alchemist เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับมันจะขึ้นชัดขึ้นมานิดนึงนี่คือครั้งเดียวนะผมว่าถ้าเกิดอยากให้มันเคลือบมากกว่านี้ก็อาจจะใช้อีกครั้งหนึ่งก็ได้ข้อสังเกตนะครับตัว Alchemist เนี่ยจะแห้งช้ากว่าเพื่อนนะก็ไม่มีผลอะไรนะก็แค่แห้งช้าเฉยๆนะครับต่อมานะครับ นี่ชัดเจนเลย bager คือสีต่างกันชัดเจนเห็นไหมครับขึ้นลายหมดทุกอันนะลายขึ้นหมดทุกอันนะครับตรงไหนมีลายนี่ขึ้นหมดเลยเห็นไหมครับนะแต่ว่ามันจะออกแบบเข้มๆนะจะออกเข้มๆนะครับอันนี้จะออกขาวๆสว่างๆแล้วก็ มีอมๆตรงนี้ นะครับอันนี้คือเข้มทั้งอัน teak oil นะ bager teak oil แล้วก็ตัวต่อมาตัว H นะครับนี่ตัว H ตัว H จะเป็นแบบนี้ ตรงที่เป็นลายก็จะเด่นขึ้นมาแต่ยังไม่เท่าตัว Alchemist นะครับแล้วก็ตรงสีพื้นเนี่ยก็ไม่ขาวซะทีเดียวคล้ายๆนะคล้ายๆกับตัว Alchemist นะครับเดี๋ยวผมจะพลิกไปให้ดูตัวพื้นไม้ปกตินะครับนี่ขาวแบบนี้ นะนี่คือตัว H เห็นไหม แล้วก็ไม้กับ Alchemist เห็นไหมครับ นะมันจะมีความต่างนะในเรื่องของลายที่มันขึ้นมาและสีนะครับสีที่มันออกส่วนตัว Teak Oil เนี่ยชัดเจนนะครับออกทุกผิวทุกอนูเลยคือเหมือนกับมันซึมเข้าไปในทุกจุดเลยแล้วก็สีมันจะออกหมดเลยนะแบบนี้เห็นไหมครับตัวที่เป็นแบบขาวๆปกติถ้าเป็นตัวอื่นจะเป็นขาวๆใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นปื้นๆแบบนี้นะก็คือ Teak Oil นี่น่าจะเหมาะกับพวกเน้นลายนะครับลายจะขึ้น นี่อันนี้ H นะครับ นี่ อันนี้ไม้ปกติ แล้วก็ Alchemist ผมชอบ Alchemist นะ เนี่ย ผมชอบตัวนี้นะครับกับ H นะ H ก็ชอบนะครับส่วน Teak Oil เนี่ยอาจจะดูเข้มไปนิดนึงแล้วก็มันทำให้ผิวมันดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นึกออกไหมครับคือผิวมันไม่เนียนเท่าไหร่มันกลายเป็นว่าเห็นเป็นฝ้าๆแบบนี้นะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับตัวไม้ด้วยนะว่าไม้ที่คุณใช้มันเป็นไม้ประเภทไหนนะครับลายเป็นแบบไหนนะอันนี้คือให้ดูเปรียบเทียบนะครับระหว่างอันนี้คือไม้สนนะครับเนี่ยว่าไม้สนแบบนี้นะครับขาวๆแบบนี้นะครับเวลาใช้กับ Alchemist 1รอบนะ1รอบปล่อยแห้ง10นาทีนะครับประมาณนี้1รอบปล่อยแห้ง10นาทีนะครับของ H ประมาณนี้แล้วก็1รอบปล่อยแห้ง10นาทีของ Teak Oil bager นะครับก็เป็นการทดลองแบบนี้นะครับแบบให้ดูคร่าวๆนะครับแต่ทุกตัวเนี่ยผิวสัมผัสนะครับคล้ายๆกัน Teak Oil ก็พอๆกันนะพอๆกันหมดนะครับก็คลิปนี้น่าจะไม่ยาวมากนะก็เป็นการทดลองให้ดูเฉยๆนะครับว่าตัว oil เคลือบไม้ต่างๆที่ผมมีเนี่ยนะครับทั้ง3ตัวนะไม่ว่าจะเป็นตัว H นะครับเป็น Danish Oil นะครับแล้วก็ bager เป็น Teak Oil แล้วก็ Alchemist เป็น Satin Wax นะครับก็เป็น oil ประเภทหนึ่งนั่นแหละนะครับทั้ง3ตัวนะครับก็ให้นะครับสีสันของตัวไม้แตกต่างกันแบบไหน ถ้าให้ผมเลือกนะครับ Alchemist นะสีจะขาวกว่านะครับแล้วก็ลายจะขึ้นชัดนะคือระหว่างตัวพื้นกับตัวลายเนี่ยจะขึ้นชัดค่อนข้างต่างกันเยอะส่วนตัว Teak Oil นะจะขึ้นหมดเลยนะทั้งตัวพื้นที่ขาวๆเนี่ยมันก็ขึ้นเป็นลายก็ขึ้นสีเหมือนกันแล้วก็ตัวลายก็ขึ้นนะครับแต่สีจะเข้มกว่า H นะครับก็ลายก็ขึ้นเหมือนกันส่วนตัวพื้นเนี่ยก็จะไม่ขาวเท่าตัว Alchemist แล้วก็ลายก็จะสีไม่เท่ากับตัว Alchemist นะครับก็คือขึ้นมาจางๆนะสำหรับตัว H อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบส่วนตัวผมชอบ Alchemist นะเพราะว่าลายมันขึ้นสวยดีนะครับก็ลงอีกสัก2รอบ3รอบอะไรอย่างนี้ก็อาจจะสร้างความแตกต่างได้นะครับอันนี้ก็บอกไว้ก่อนว่าอันนี้คือการทดลองเพียง1รอบเท่านั้นนะหวังว่าน่าจะเข้าใจนะโอเคสำหรับใครที่ชอบลายไหนหรืออยากจะลองตัวไหนนะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ทั้ง3ตัวนะครับไว้ที่ใต้คลิปนี้ก็ลองไปหาซื้อดูได้นะครับสำหรับวันนี้ฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบายจริงๆมันมีเยอะนะพวก oil ต่างๆนะแต่ผมมีอยู่3ตัวก็ทดลองให้ดู3ตัวนะครับโอเคนะครับบ๊ายบาย